สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะคะ คือเรามักจะคิดกันว่าเรื่องความมั่นคงของชาติเนี่ยมันเหมือนเป็นกำแพงเมืองสูงๆที่คอยป้องกันเราจากศัตรูที่อยู่ข้างนอก แต่ถ้าเกิดว่าภัยคุกคามที่อันตรายที่สุดในยุคนี้ มันไม่ได้อยู่ข้างนอกล่ะคะ
ครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารที่ชี้ให้เห็นภาพใหม่หมดเลย ว่าสนามรบในยุคปัจจุบันเนี่ยมันย้ายเข้ามาอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเรา ในระบบเศรษฐกิจ หรือเอ่อแม้กระทั่งในอากาศที่เราหายใจเข้าไปเลยค่ะ คำถามตั้งต้นที่เราคุ้นเคยกันดีอย่าง ทหารมีไว้ทำไม
อืม
วันนี้อาจจะต้องถูกโละทิ้งไปเลยนะคะ เพราะเป้าหมายของเราวันนี้คือการมาทำความเข้าใจนิยามของคำว่าศัตรูที่มันเปลี่ยนโฉมหน้าไป จากทหารในเครื่องแบบมาเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างโค้ดคอมพิวเตอร์ หรือว่าแฝงตัวมากับปัญหาปากท้องในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะ
น่าสนใจมากครับที่เปิดประเด็นมาแบบนี้ เพราะมันชี้ไปที่หัวใจของเรื่องเลย คือการจะเข้าใจบทบาทของกองทัพยุคใหม่ได้เนี่ย เราต้องทิ้งภาพจำเก่าๆเกี่ยวกับสงครามไปก่อน
ค่ะ
แล้วเริ่มต้นจากการรื้อทำความเข้าใจคำว่าความมั่นคงกันใหม่หมดเลย ซึ่งในเอกสารพรบสภาความมั่นคงแห่งชาติปี ห้าเก้า ที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็ให้นิยามที่กว้างกว่าที่หลายคนคิดไว้มากเลยครับ
ใช่เลยค่ะ เขาไม่ได้บอกแค่ว่าความมั่นคงคือการป้องกันประเทศ แต่ถ้าสรุปง่ายๆ คือมันมีสองขา
ครับ
ขาแรกคือ สภาวะที่ประเทศสงบสุข ประชาชนใช้ชีวิตได้ตามปกติไม่ต้องหวาดระแวง ส่วนขาที่สองคือการมีความพร้อมที่จะรับมือกับอะไรก็ตามที่จะมาทำลายสภาวะนั้น
อือฮึ
ซึ่งคำว่าอะไรก็ตามนี่แหละค่ะ ที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมทั้งหมดเลย
ถูกต้องครับ เพราะคำว่าอะไรก็ตามนี่มันเปิดกว้างมาก คือนิยามแบบนี้มันเลื่อนจุดโฟกัสจากการรบ ไปสู่การป้องกัน
การป้องกัน
ใช่ครับ และการบริหารจัดการความเสี่ยง ซึ่งมันเอ่อซับซ้อนกว่าเยอะเลย แล้วมันก็มีจุดที่น่าขบคิดซ่อนอยู่นะครับ
ยังไงคะ
ปฏิบัติแล้วเนี่ยมันก็มีความท้าทายอยู่เสมอ เมื่อผลประโยชน์ของสองสิ่งนี้อาจจะได้ไม่ได้สอดคล้องกันร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็นับเป็นโจทย์ใหญ่ที่คนวางยุทธศาสตร์ต้องเจอเลยครับ
ประเด็นน่าสนใจมากค่ะ แล้วพอเราพูดถึงสิ่งที่มาคุกคามความมั่นคง เอกสารก็ไม่ได้พูดถึงแค่กองทัพจากประเทศอื่นเลย แต่กลับชี้ไปที่ปัญหาใกล้ตัวเรามากๆก่อนเลย อย่างภัยคุกคามจากภายในประเทศ
ครับ
ที่เอกสารระบุไว้ชัดเจนว่ามันคือตัวบ่อนทำลายเสถียรภาพจากข้างใน
ซึ่งตัวอย่างที่เขายกมานี่ มันเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันเราโดยตรงเลยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องยาเสพติดที่เป็นปัญหาคลาสสิก แต่ยังพูดถึงความเหลื่อมล้ำทางสังคม ความแตกแยกทางความคิด
อ๋อ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันกัดกร่อนความเชื่อใจในสังคม และเมื่อสังคมอ่อนแอ มันก็ง่ายต่อการถูกแทรกแซง
แล้วที่มันชัดเจนที่สุดในยุคนี้เลยก็คืออาชญากรรมไซเบอร์ ที่เราเจอกันทุกวันอย่างแก๊ง call center บัญชีม้าหรือข่าวปลอมต่างๆ เดี๋ยวนะคะ ดิฉันเริ่มสงสัยแล้วว่า เรื่องแก๊ง call center ที่ดูเหมือนเป็นงานของตำรวจเนี่ย มันไปเกี่ยวกับการทหาร และความมั่นคงระดับชาติได้ยังไงคะ
คำถามดีมากครับ เพราะนี่คือจุดที่แสดงให้เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดที่สุดเลย ในเอกสารชี้ให้เห็นว่า เครือข่ายอาชญากรรมไซเบอร์พวกนี้ไม่ได้ทำงานแบบโจรทั่วไป แต่เป็นองค์กรข้ามชาติที่มีโครงสร้างซับซ้อน
เป็นองค์กรเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วเส้นทางการฟอกเงินของแก๊งพวกนี้ มันมักจะไปทับซ้อนกับเครือข่ายที่ใช้สนับสนุนกลุ่มผิดกฎหมายอื่นๆ
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่นการค้ามนุษย์ หรือเอ่อแม้กระทั่งการก่อการร้าย พอสเกลมันใหญ่ระดับนี้ มันก็ไม่ใช่แค่การฉ้อโกงประชาชนแล้ว แต่มันคือการสั่นคลอนเสถียรภาพของระบบการเงินของประเทศเลย
โห
ซึ่งหน่วยข่าวกรองของทหารที่มีเครื่องมือและเครือข่ายในระดับนานาชาติ ก็ต้องเข้ามาแกะรอยเส้นทางเนี่ยเนี่ย มันเลยกลายเป็นประเด็นความมั่นคงไปโดยปริยายครับ
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยว่ามันไม่ใช่แค่ เรื่องเงินในบัญชีเราที่หายไป แต่มันคือการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางการเมืองของประเทศเราเลยนี่เอง
ถูกต้องครับ
แล้วปัญหามันไม่ได้จบแค่ในบ้านเราด้วยใช่ไหมคะ เพราะเอกสารก็พูดถึงภัยคุกคามในระดับที่ใหญ่ขึ้นไปอีก
ใช่ครับ เขาบอกว่าเราจะแก้ปัญหาภายในอย่างเดียวไม่ได้ เพราะภัยคุกคามหลายอย่างมันลอยข้ามพรมแดนเข้ามาเลย
อืม
ตัวอย่างที่เห็นภาพที่สุดในเอกสารก็คือปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากไฟป่าในประเทศเพื่อนบ้าน
อ๋อ เรื่องนี้กระทบทุกคนจริง ๆ ค่ะ
ครับ มันไม่ใช่แค่ปัญหาสุขภาพนะ แต่มันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว และที่สำคัญคือ มันกระทบต่อความพร้อมของกำลังพลด้วยซ้ำไป
จริงด้วย
ทหารต้องฝึกในสภาพอากาศที่เป็นพิษ มันก็ลดประสิทธิภาพลง นี่คือตัวอย่างของศัตรูที่มาในรูปแบบของมลภาวะ ซึ่งปืนใหญ่รถถังสู้กับมันไม่ได้
นอกจากเรื่องฝุ่นแล้วก็ยังมีปัญหาคลาสสิกอย่างเส้นเขตแดนที่ไม่ชัดเจน ซึ่งเคยปะทุเป็นความขัดแย้งมาแล้ว
ใช่ครับ
หรือปัญหาผู้ลี้ภัยจากสงครามในเมียนมาที่ทะลักเข้ามา สิ่งเหล่านี้คือภัยคุกคามระดับภูมิภาคที่ส่งผลกระทบกับเราโดยตรง แต่ที่น่าสนใจคือ เอกสารบอกว่าทั้งหมดนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบลอยๆ แต่มีเบื้องหลังที่ใหญ่กว่านั้นอีก
ใช่ครับ และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดเลย คือภัยคุกคามทั้ง สาม ระดับ ทั้งจากภายใน ภูมิภาค และระดับโลก มันไม่ได้แยกจากกัน แต่เชื่อมโยงกันเป็นใยแมงมุมที่ซับซ้อนมาก
ค่ะ
ลองนึกภาพตามนะครับ ปัญหาผู้ลี้ภัยในระดับภูมิภาค อันมีรากมาจากการที่มหาอำนาจระดับโลก เข้ามาสนับสนุนคนละฝ่ายในสงครามกลางเมืองนั้นๆ
อืม
หรือปัญหาเศรษฐกิจในบ้านเราเอง ก็อาจจะหนักขึ้นเพราะสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ที่ทำให้ห่วงโซ่อุปทานปั่นป่วนไปหมด ทุกอย่างมันเกี่ยวกันหมดเลยครับ
เท่ากับว่าปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกเงินคนแก่แถวบ้านเรา อาจจะมีเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงไปถึงความขัดแย้งระดับโลกได้เลย
เป็นไปได้เลยครับ
มันซับซ้อนกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยค่ะ ซึ่งความซับซ้อนนี่แหละที่ทำให้วิธีการทำงานของทหารต้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ในเอกสารเขาอธิบายเรื่องนี้ได้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าการปฏิบัติการทางทหารตอนนี้มันเหมือนมี สาม โหมดที่เปิดพร้อมกันตลอดเวลา
ผมชอบการเปรียบเทียบนี้มาก มันเหมือนกับการเล่นหมากรุกสามกระดานพร้อมกันบนโต๊ะตัวเดียว
สามกระดานพร้อมกันเลย
ใช่ครับ กระดานแรกคือ สภาวะปกติ ซึ่งก็คือเกมการทูต การสร้างความร่วมมือ การซ้อมรบกับมิตรประเทศเหมือนที่เราเห็นในข่าวบ่อยๆ อย่างคอบราโก
อ๋อ
นี่คือการเดินหมากเพื่อสร้างพันธมิตรและแสดงศักยภาพเชิงป้องกันครับ
ในขณะเดียวกัน บนกระดานที่ สอง ก็มีเกมที่ตึงเครียดกว่ากำลังดำเนินอยู่ นั่นคือสภาวะความขัดแย้ง
ครับ
เกมนี้ไม่ใช่การยิงกัน แต่เป็นการเผชิญหน้าในรูปแบบอื่นๆ เช่น ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่มีการกระทบกระทั่งกันบ้าง หรือที่สำคัญกว่านั้นคือสงครามเศรษฐกิจ การใช้มาตรการกีดกันทางการค้า หรือแม้แต่การแย่งชิงทรัพยากรสำคัญ
และบนกระดานที่ สาม ที่ดุเดือดที่สุดก็คือ สภาวะสงคราม อันนี้คือภาพที่เราคุ้นเคยที่สุด คือการรบเต็มรูปแบบเหมือนที่เกิดขึ้นในยูเครน
ค่ะ
สิ่งที่เอกสารพยายามจะบอกก็คือ ผู้บัญชาการทหารในยุคนี้ไม่สามารถมองแค่กระดานใดกระดานหนึ่งได้อีกต่อไป เพราะการเดินหมากบนกระดานความขัดแย้ง เช่น การที่จีนตั้งฐานทัพในทะเลจีนใต้ มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อการซ้อมรบในสภาวะปกติของเรา
อืม
และอาจจะเป็นตัวเร่งให้เกิดสภาวะสงครามในอนาคตได้ด้วย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นพร้อมกันและส่งผลกระทบถึงกันหมดเลย
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากเลยค่ะ เพราะปกติเราจะคิดว่ามันเป็นลำดับขั้น คือต้องขัดแย้งก่อนแล้วค่อยรบ
ใช่ครับ คนส่วนใหญ่คิดแบบนั้น
แต่จริง ๆ แล้วมันเกิดขึ้นคู่ขนานกันไปหมด ในเอกสารมีตัวอย่างที่ตอกย้ำเรื่องนี้ด้วย คือกรณีที่สหรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องในเวเนซุเอลา ตอนแรกเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องน้ำมัน แต่เอกสารชี้ให้เห็นมุมที่ลึกกว่านั้น คือเรื่องของแร่หายาก
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันเชื่อมโยงเกมบนกระดานความขัดแย้ง เข้ากับชีวิตประจำวันของเราโดยตรง
ค่ะ
แร่ rare earth เป็นส่วนประกอบสำคัญในเทคโนโลยีทุกอย่างตั้งแต่สมาร์ทโฟน ไปจนถึงระบบนำวิถีของขีปนาวุธ
อ๋อ อยู่ในของที่เราใช้ทุกวันเลย
ใช่ครับ การแข่งขันทางเศรษฐกิจเพื่อควบคุมแหล่งแร่เหล่านี้ มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจ แต่เป็นยุทธศาสตร์ความมั่นคงโดยตรง เพราะใครคุมแร่ได้ก็เท่ากับคุมห่วงโซ่อุปทานเทคโนโลยีของโลกได้
เข้าใจแล้วค่ะ
การที่สหรัฐเข้าไปในเวเนซุเอลา จึงเป็นการเดินหมากบนกระดานความขัดแย้ง เพื่อป้องกันไม่ให้จีนซึ่งเป็นคู่แข่งหลักผูกขาดทรัพยากรนี้ไป มันแสดงให้เห็นว่าการแข่งขันทางเศรษฐกิจ สามารถลุกลามไปสู่ปฏิบัติการทางทหารได้เสมอ
เท่ากับว่าสงครามชิปที่เราได้ยินกันบ่อยๆ มันก็คือการรบในสภาวะความขัดแย้งรูปแบบหนึ่งนั่นเอง
รูปแบบหนึ่งเลยครับ
แล้วมันก็พร้อมจะยกระดับได้ตลอดเวลา พอเราไล่เรียงมาทั้งหมด ตั้งแต่ศัตรูที่เปลี่ยนรูปแบบไป ภัยคุกคามที่เชื่อมโยงกันเป็นร่างแห ไปจนถึงการปฏิบัติการที่เหมือนเล่นหมากรุกสามกระดานพร้อมกัน ดิฉันว่ามันให้คำตอบที่ลึกซึ้งมากสำหรับคำถามที่ว่า ทหารมีไว้ทำไม
ใช่ครับ มันทำให้เห็นว่าบทบาทของทหารยุคใหม่มันซับซ้อนกว่าแค่การปกป้องอธิปไตยทางกายภาพไปมาก มันคือการบริหารจัดการความเสี่ยงที่มองไม่เห็น การป้องกันโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของชาติ ไม่ว่าจะเป็นไซเบอร์หรือเศรษฐกิจ และการสร้างสมดุลในเกมอำนาจระดับโลก ที่ส่งผลกระทบกับเราตลอดเวลา
ค่ะ
มันคือการทำงานในพื้นที่สีเทาที่ไม่มีเส้นแบ่งชัดเจนระหว่างสันติภาพกับสงครามอีกต่อไปแล้ว
สรุปได้ว่าจากการเจาะลึกเอกสารชุดนี้ สิ่งที่เราค้นพบไม่ใช่แค่บทบาทของทหารที่เปลี่ยนไป แต่คือคำนิยามของความมั่นคง และพรมแดนที่มันเลือนรางไปหมดแล้ว
อืม
ภัยคุกคามสามารถมาจากเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ห่างไปครึ่งโลก หรือมาจากควันไฟในประเทศเพื่อนบ้านทำให้เส้นแบ่งเขตแดนแบบเดิมๆแทบจะไม่มีความหมายอีกต่อไป
ตามความมั่นคงในยุคปัจจุบันมันหลากหลาย และเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของเราอย่างแยกไม่ออก
ค่ะ ตั้งแต่บัญชีธนาคารไปจนถึงอากาศที่เราหายใจ
คำถามที่น่าสนใจให้ขบคิดต่อ อาจไม่ใช่แค่ว่าทหารมีบทบาทอย่างไร แต่คือในฐานะพลเมืองเมื่อสนามรบมันย้ายเข้ามาอยู่ในทุกมิติของชีวิตเราแบบนี้ เราแต่ละคนจะสร้างความพร้อมเพื่อรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ ในฐานะส่วนหนึ่งของความมั่นคงของชาติร่วมกันได้อย่างไร